สวัสดีครับอยู่ผม Falanchannel นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำคอนเทนต์กินชาบู ตรงนอกระเบียงบ้านนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยไป ก็มีเส้นแก้วนะครับ แล้วก็มี ถ้วยชามนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทน้ำแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำไปครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราสักเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมจะปิดฝานะครับ ปิดฝา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยนะ นี่ฮะเปิดเปิดเป็นการต้มน้ำครับ ต้มน้ำต้มน้ำ เดี๋ยวดูทำเดี๋ยวผมอันนี้ผมต้มน้ำนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้น้ำก็ได้แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เส้นแก้วลงไป นะครับ แต่ใส่ลงไปไม่หมดนะฮะ อีกนิดนึงน่าจะพอแล้ว โอเค แค่นี้แหละ น่าจะได้แล้วมั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะคนนะฮะ เดี๋ยวจะคน คนในน้ำร้อนนะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะ เราคนนะฮะ คน คนนะฮะ คน ให้เห็นไอฮะ ไอของหม้อชาบูเรา ชาบูของเราจะใส่ไข่นะฮะ ใส่ไข่ลงไปนะฮะ ใส่เบาๆ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เปิดสวิตช์ ต่อครับ ก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ อันนี้คือเราจะตั้งน้ำไข่ครับ เดี๋ยวเปิดฝาก่อน ดูว่าไข่ได้ยัง ไข่น่าจะยัง อันนี้เราต้องต้มให้เดือดเลยนะชาบู คนมันหิวดึกๆอะครับ มา เดี๋ยวผมตอกไข่เลยแล้วกัน นะครับ เป็นเทคนิคนะฮะ อย่าว่านะฮะ ร้อน นี่คือเป็นเทคนิคนะฮะก็ร้อนมาก เราไม่รู้ว่าข้างใน ว้าว ว้าว ไข่ชาบู นี่ฮะ ไข่ชาบู มาเดี๋ยวมากินกันเลยชาบูที่เราทำเมื่อกี้นะ โอเคตอนนี้ก็กินหมดแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ